ถ้าพูดถึงบริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกเทคโนโลยี และปัจจุบันก็ยังคงรักษาความยิ่งใหญ่มายาวนาน และเป็นอันดับ 2 ของโลกในปัจจุบันนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นบริษัท Microsoft ครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบริษัทในตลาดหุ้นที่ชื่อ Microsoft หรือตัวย่อ msft นะครับ โดยแบ่งออกเป็น 4 part ด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. ประวัติของบริษัท 2. สัดส่วนธุรกิจ 3. งบการเงิน และไปดูจังหวะลงทุนกันครับ Microsoft ก่อตั้งขึ้นในปี 1975 โดยบิล เกตและพอล อัลเลน สองเพื่อนซี้ครับได้ทำเป้าหมายให้คอมพิวเตอร์ ส่วนบุคคลกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ โดยเริ่มจากการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้กับเครื่อง Altair 8800 จากนั้นธุรกิจก็ได้เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด วันที่ 13 มีนาคมปี 1986 คือวันที่ Microsoft เปิดขายหุ้นสู่สาธารณะเป็นครั้งแรกหรือว่า IPO นะครับ เข้าสู่ตลาด NASDAQ โดยใช้สัญลักษณ์ว่า msft ราคาหุ้นเปิดที่ 21 ดอลลาร์ หลังจากนั้นไม่นานก็พุ่งทะยานขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้บิลเกตกลายเป็นมหาเศรษฐีในระยะเวลาอันสั้น Microsoft ไม่ได้หยุดแค่ระบบปฏิบัติการ Windows แต่พวกเขายังเปิดตัว Microsoft Office เครื่องเล่นเกม Xbox และบริการคลาวด์อย่าง Azure ซึ่งช่วยให้บริษัทมีรายได้มหาศาลทำให้หุ้น Microsoft เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าหุ้นของ Microsoft จะเคยเผชิญกับช่วงขาลงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ยุคบริษัทพลาดโอกาสในตลาดสมาร์ทโฟน แต่หลังจากที่คุณซาเทีย นาเดล่าหรือว่าคนไทยชอบเรียกสัตยา นาเดล่านะครับ เข้ามาเป็น CEO ในปี 2014 Microsoft ก็กลับขึ้นมาผงาดอีกครั้ง โดยเน้นไปที่ธุรกิจคลาวด์ AI และทำให้ราคาของ Microsoft พุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ปัจจุบัน Microsoft กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดอันดับ 2 ของโลก เป็นรองเพียงแค่ Apple เท่านั้นนะครับ และพวกเขาก็ได้กำลังลงทุนในเทคโนโลยีแห่งอนาคตไม่ว่าจะเป็น AI Cloud Computing รวมทั้ง Quantum Computer ด้วยนะครับ ซึ่งอาจเป็นอนาคตสำคัญช่วยผลักดันหุ้น Microsoft เติบโตได้อีกต่อไป ถือได้ว่าหุ้นของ Microsoft เป็นตัวอย่างที่ดีของบริษัทที่สามารถปรับตัว และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องสร้างผลตอบแทน ให้กับนักลงทุนได้ดีตลอดมา ต่อไปเรามาดูสัดส่วนธุรกิจ งบการเงินและจังหวะลงทุนกันครับ สัดส่วนธุรกิจของ Microsoft นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ Microsoft มีสัดส่วนธุรกิจนะครับ ซึ่งเขาจะทำหลายตัวมากนะครับ ตัวที่เน้นหลักๆ ผมขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ Microsoft ตัวนี้ก็คือ Azure นะครับ Microsoft Azure ตัวนี้ก็คือทำเกี่ยวกับ Cloud นะครับทำระบบ Cloud ก็คือ Data Center นั่นเองนะครับ ใครจะไปเช่าระบบ Cloud เขาออนไลน์เขาก็ไปเช่าตรงนี้ได้ ใครจะไป train AI ก็ไปเช่าระบบ Cloud ตัวนี้ของเขาได้ครับ ต่อมาครับสัดส่วนอีกสัดส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นสัดส่วนหลักเหมือนกันนะครับ ก็คือ Microsoft 365 นะครับที่เราใช้กันอยู่นะครับ พวก Microsoft Office Word Excel PowerPoint พวกนี้นะครับ LinkedIn ครับหางานนะครับ หางานด้วยแอป LinkedIn นะครับ แล้วก็พวก Productivity แล้วก็ Business Process อื่นๆนะครับ ต่อมาครับเป็นตัวนี้ครับ More Personal Computing นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้ง Windows ซึ่งเป็นตัวดั้งเดิมของ Microsoft นะครับ มี Xbox ครับทำเกม แล้วก็รวมทั้งพวก Surface นะครับ ซึ่งก็ที่เขาทำมาก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ Surface ของ Microsoft ก็คือแท็บเล็ตถ้าเทียบกับทางของ Apple ก็คือ iPad ของ Apple นั่นเองซึ่ง 3 ตัวนี้ครับก็เป็นสัดส่วนรายได้หลัก ตอนนี้ก็พยายามเร่งทำ Data Center นะครับ พยายามเร่งทำ Cloud ตัวนี้ครับ Azure ให้ได้เยอะนะครับ แล้วก็ถือว่ามาในทิศทางที่ดีครับ เขาก็จะมีรายจ่ายนะครับ คอสจ่ายออกไปตัวนี้นะครับ มีสัดส่วนภาษี R&D นะครับ มี S&M G&A ตัวนี้เล็กน้อยนะครับ เพิ่มเข้ามา แล้วก็สามารถทำ Net Profit ได้เยอะพอสมควรนะครับ 35% เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกในด้านของงบการเงินต่อไปเลยนะครับ Microsoft ครับ ปัจจุบันมีคุณซาเทียนาเดล่านะครับ เป็น CEO ครับ Market Cap อยู่ที่ 2.83 trillion นะครับ PE อยู่ที่ 31.7 เท่าครับส่วนด้านอื่นๆ เดี๋ยวเราไปในตัวต่อไปนะครับ ยังไม่เจาะลึกมากครับ เรามาดูผลตอบแทนในระยะเวลา 1 ปีครับ 1 ปียังอยู่ที่ 4%ครับ เรามาดู 3 ปีครับ 36.7% 5 ปีครับ 149.1% แล้วก็แม็กซ์สุดเลยก็ผลตอบแทนนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ 61,999.3% นะครับ ดูผลตอบแทนแล้วก็ต้องดูดอดาวด้วยนะครับ ดอดาวครับ เคยลงไปติดลบต่ำสุดเลยนะครับ 97.9% นะครับ ซึ่งมันก็ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นในปีที่ก่อตั้งนะครับ ซึ่งก็จะนับเอามานับอีกไม่ได้นะครับ มาดูดอดาวในช่วงปี 2001 ครับ ในช่วงวิกฤต .com มาที่ลบที่ 58% นะครับ 58% มาดูวิกฤตอีกหนึ่งครั้งในปี 2008-2009 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิกฤตอีกครั้งหนึ่งลบไปที่ 52% ครับ แล้วก็วิกฤตอีกครั้งหนึ่งก็มาเจอที่ปีโควิดมานะครับ หลังจากโควิดเจอเงินเฟ้อเข้าไปลบไปที่เกือบ 30% นะครับ และตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ลบ 18% นั่นเอง มาดูที่งบการเงินครับ รายได้ของ Microsoft ครับ ปี 2020 นะครับ อยู่ที่ 140,000 ครับ มา 160,000 22 มา 190,000 ครับ 201,000 204,000 แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ปี 2025 ยังไม่จบครับ อยู่ที่ 260,000 นะครับ คาดว่ารายได้จะสูงขึ้น เหมือนอย่างที่เคยทำได้นะครับ มาดูที่รายจ่ายครับ รายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ เล็กน้อยครับ มาดูที่กำไรครับ กำไรก็เพิ่มขึ้นนะครับ ถือว่าบริษัทนี้มีการทำกำไรเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ทุกไตรมาสด้วย แล้วก็มาดูที่ net income ครับ ที่เหลือจริงๆครับ เหลือเข้าบริษัทนะครับ ดูแท่งสีม่วงนะครับ มีการเติบโตนะครับ 21 เติบโต เติบโตเรื่อยๆนะครับ 22 มีเติบโตไม่เยอะนะครับ เติบโตไม่เยอะ แต่ 2024 2023 2024 2025 ก็เติบโตนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ความสามารถในการทำกำไรนะครับ จะเห็นว่า Gross Profit Margin นั้นสูงแตะร้อยแตะร้อยนะครับ มาทุกปีเลยนะครับ แล้วก็มี Net Profit Margin นะครับ 31% 36% นะครับ 34 36 35 นะครับ ถือว่าทำกำไรได้เยอะนะครับ ลงทุนไป100 บาทได้คืนมา 35 บาทนะครับ นี่คือกำไรนะครับที่เหลือมาก็ถือว่าเจ๋งพอสมควรนะครับ บริษัทนี้ สุดท้ายเรามาดูจังหวะลงทุนกันครับ Microsoft นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับวันที่ 11 เดือน 3 นะครับ ปี 2025 นะครับ Market Cap อยู่ที่ 2.85 trillion นะครับ เป็นรองเพียงแค่ Apple นะครับ แล้วก็ Nvidia ก็ค่อยๆ ขยับขึ้นขยับลงอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นหนึ่งใน 7 นางฟ้านะครับ ที่ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีตลอดมานะครับ สุดท้ายมาดูจังหวะลงทุนกันครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงการให้ข้อมูลนะครับ เพื่อไปประกอบกับการศึกษาข้อมูลของแต่ละท่านนะครับ ท่านที่ดูคลิปนี้แล้วก็ควรจะไปศึกษาด้วยตนเองนะครับ ยังมีส่วนที่ผมไม่ได้พูดถึงอีกหลายจุดนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ซึ่งใครจะลงทุนควรตัดสินใจด้วยตนเอง แล้วก็ศึกษาข้อมูลด้วยตนเองนะครับ ทีนี้เรามาดูจังหวะนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ Microsoft ครับอันนี้คือกราฟ week นะครับ แท่งหนึ่ง1สัปดาห์นะครับ แท่งหนึ่ง1สัปดาห์เคยร่วงนะครับในปีที่เกิดวิกฤตการค้าหลังโควิดนะครับ ที่ทรัมป์ขึ้นมานั่นเอง แล้วก็ปีนี้ทรัมป์ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเกิดได้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่ตลาดอาจจะเริ่มรับรู้แล้วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ RSI นะครับ ตกลงมาใกล้ถึงต่ำกว่า 30 แล้วนะครับ ส่วนกราฟ Day นะครับ เรามาดูที่กราฟ Day กราฟ Day นะครับ มีการ ตัดลงนะครับ มีการตัดลง ส่วน RSI นั้นก็ ลงมาที่ต่ำแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ถือได้ว่า ท่านที่อยากจะเก็บระยะยาวนะครับ ก็สามารถเก็บได้หรืออาจจะรอให้ลงมาต่ำกว่านี้นะครับ ปรับฐานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อย เก็บขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในขาขึ้นนั่นเอง ต่อมาเรามาดูอารมณ์ตลาดนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ จะมี Fear and Greed นะครับ ก็คือถ้ามาทาง Greed เยอะๆเนี่ย แสดงว่าตอนนี้ ทุกคนกำลังเข้ามาซื้อกันอย่างเยอะนะครับ ทุกคนไม่กลัวนะครับ ตอนนี้ เกิด Extreme Fear นะครับ ก็คืออารมณ์ตลาด ตอนนี้คนส่วนใหญ่ในตลาดกำลังกลัวนะครับ อยู่ที่ 16 เลย ถือว่ากำลังกลัวมากๆเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่ถือระยะยาวนั่นเองนะครับ ก็คือ กล้าในเวลาที่คนอื่นกลัวนั่นเอง แต่ทั้งนี้ก็ไม่มีใครทราบได้ว่าราคามันจะร่วงลงไปถึงเท่าไหร่นะครับ และก็จะกลับขึ้นมาใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นโมเมนตัมที่เห็นได้ชัดนะครับว่า Extreme Fear นะครับ จะเห็นว่าราคาของ S&P 500 นะครับ ร่วงลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 125 วันนะครับโมเมนต์ร่วงลงมาเยอะเลยนะครับ ถือว่าอยู่ในอารมณ์คนส่วนใหญ่กำลังกลัวนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เขาอยู่ในตลาดมานานเขาชำนาญเขาก็จะเตรียมเงินสดเอาไว้มาจังหวะนี้ครับ และสุดท้ายครับมาดูที่ดัชนีความผันผวนนะครับ เส้นสีส้มคือความปกตินะครับ แต่เส้นสีน้ำเงินคือตอนนี้เกิดความผันผวนที่อยู่ในระดับที่สูงนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับท่านที่เตรียมพร้อม แล้วก็มีเวลาในการลงทุนที่ยาวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับ จะตัดสินใจด้วยตนเองนะครับ ก็เป็นเพียงข้อมูลประกอบมุมมองนะครับ ส่วนอื่นๆก็ต้องไปวิเคราะห์และก็ดูกันเองนะครับ ครับผมช่วงนี้ก็จะเห็นตลาดปรับฐานเรื่อยๆนะครับ ถ้าสายระยะยาวก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ ถ้าสายระยะสั้นก็อาจจะต้องรอสักหน่อยนะครับ อาจจะมีช่วงให้เก็บเยอะครับ ก็ตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาต่อนะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ